อ้นนะคะที่รับจี้ฝเหตุผลที่มารับจี้ฝยเนื่องจากว่าตัวเองกินเจ,ต,เจ,เจตลอดชีวิตตั้งปฏิพันธ์เรียบร้อยแล้วดังนั้นจะที่ใบเก็บออไฝายนะคะฝายถ้ามีฝายตรงหน้าผากเป็นฝายวาสนาก็คือไม่สมควรที่จะเอาะะออกดังนั้ <ๆ S 2> เนเก็บไว้ตลอดชีวิตผลกระทบถ้าอยากให้ดีก็คือทานเจเพื่อถอวายให้กับปัญญาของเราจะได้เกิดวาสนาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ฝายดีตรงใบหน้าก็มีตรงจุดนี้เรียกว่าเป็นฝายวาสนา ถ้ามีตรงนี้เวลาเราเอาหน้าไปคุยกับใครเนี่ยวาสนาของเราก็จะเปิดแล้วก็ช่วยเราีกด้านเนินนะคะแล้วก็มีฝ่ายตรงนี้นะคะถ้ามีฝ่ายตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายสเสน่ห์พูดจาอะไรปั๊บเนี่ยปากเราจะได้มีอาํานาจเหมือนที่วุาช่วยพูดบุญจะช่วยพูดแต่มันก็มีฝ่ายที่ไม่ดีตรงใบหน้าของเรามีตรงไหนบ้างคะตรงใต้ตาถ้ามีตรงใต้ตาทั้งสองข้างเลยเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายทุกฝ่ายเศร้าวเวลาเรามีฝ่ายตรงนี้แต่เราไปดํารงชีวิตสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็ มีแต่ความลำบากมีแต่ความทุกข์หรือเกี่ยวข้องถ้ามีสายตรงนี้กับตรงนี้ความหมายเดียวกันก็คือสายยารางนั่นเองรักใครชอบใครสุดท้ายเราจะไม่มีแฟนคนเดียวเดินทางไปไหนดำรงชีวิตหรือเราอาจจะได้เสียกันแล้วก็จะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองดังนั้นถ้าเราเชื่อนะคะเราก็ออกถ้ายังไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่นะคะอะ่แล้วก็สายต่อไปก็คือถ้าถ้ามีสายตรงล่องทั้งสองข้างเลย เป็นสายกาลกีนีเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มชนิดหนึ่งซึ่งตกแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็าคือชุดช่วยตัวเองยากดังนั้นถ้ามีสายตรงนี้ควรออกชีวิตเราจะได้ไม่ต้องรุ่รุมเดินดอนไม่งั้นเดินทางไปไหนชีวิตเราก็จะอับัไม่ขัดกับไาที่ดีที่มีตัตามใบหน้าของเราถ้ามีสายตรงป่านาะคะถ้าสีแดงนะดีแต่ถ้าสีดำคือไม่ดี ดังนั้นเนี่ย่ายตรงปากเนี่ยเป็นสายเวลาพูดอะไรร้างปาเราจะไม่มีอำนาจปากเราจะไม่สักสิทธิ์มันจะขัดกับฝ่ายเสน่ห์ที่เรามีอยู่ตรงนี้และถ้ามีฝ่ายตรงร่องปากตรงร่องอย่าคิดว่าเป็นฝ่ายดีนะไม่ดีเนื่องจากมันติดกับร่องถ้ามาติดกับร่องเวลาเราพูดอะไรปั้งปากเราจะไม่มีอำนาจควา,า,ามหมายเดียวกันทุกเรื่องการงานที่อยู่อาศัยควงมรกครอบครัวมนันเราต้องการสีเรื่องดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงร่องปากถ้าเป็นสีดงควรเอาออก แล้วก็ฝ่ายตรงนี้ถ้าฝ่ายตรงนี้เนี่ยฝ่าโยโดนหลอกนั่นเองถ้ามีขนก็ยิ่งหนักถ้าไม่มีขนก็ไม่เอาออกโดนหลอกหมายถึงอะไรแล้วก็ต่อหน้ารับหลังหน้าไหว้หลังหลอกอน,นั่นเองนะคะถ้ามีฝ่ายตรงใบหูอายุยืนกืนแบบไหนบางคนบอกอ๊ยเป็นฝ่ายอายุยืนไม่เอาอะ่ะเยอะๆออกป็นพวอย่างนี้ฟังก่อนฝ่ายตรงอายุยืนคนเราเนี่ยประเสริฐที่สุดคือสุขภาพแข็งแรง ดังนั้นถ้ามีฝายตัวไม้หูเราควรจะศึกษาธรรมะปฏิบัติยืนอะไรก็คือไม่สู้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละเควรยู่นะคะดังนั้นก็ไม่ควรเอาออกถ้ามีฝายตรงคางนะคะเก็บไว้ตลอดชีวิตถ้ามีขนก็คืออย่าถอนอ่าและทีนี้ตรงรอบบ่าเนี่ยถ้า่ายตรงบ่าเนี่ยเป็นฝายลำบากทั้งสองข้างเลย มีฝ่ายตรงบา่าถ้าเราไปดำรงชีวิตที่ไหนเราได้ได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกหรือว่าลำบากยากเข็ญไม่มีใครช่วยเรานอกจากตัวเราเองนะคะดังนั้นฝ่ายตรงบ่าเนี่ยเป็นฝ่ายลำบากเหมือนก้อนหินหนักๆมันแบวแบกว่าอยู่ในบ่าเราเราก็จะช,ช่วยตัวเองตลอดแต่จิตของเราสิเราต้องวอนขอแมอกจะเจอคนโน้นอยากจะเจอคนนี้มาอุทามเมตตาเราอุทธา,ามไม่ได้เพราะกรรมเก่าของมาเรายังมีอยู่นะคะแล้วก็ฝ่ายตรงอก ตรงอกของเราหมายถึงอะไรฝายตรงอกหมายถึงเป็นฝายหนักอกหนักใจเสียเงินเสียทองกั่เพ่อนตรงข้ามหรือเราคาดหวังกับคนรอบข้างอยากจะได้ใจเขาเราจะไม่ได้เราต้องเอาใจเราออกไปเราถึงจะได้ใจคนอื่นเขาแล้วก็ฝายตรงรอบคอตรงต้นคอเนี่ยถ้าเป็นสีดำคือเป็นฝายอาพาษแต่ถ้าเป็นสีแดงมีทุกตำแหน่งในร่างกายของเราคือดีหมดเขาเรียกว่าฝายอาภาษตรงลำคอของเราก็คือจะเป็นข้ามราการที่ใครนะคะ มันจะพาคอเราสุดท้ายจะต้องขึ้นลงพื้นศาลดังนั้นถ้ามีสายตรงต้นคอเนี่ยก็คือควรจะเคลียยกเว้นสายแดงแล้วก็สายกลางหลังถ้ามีสายอยู่กลางหลังขาดผู้ใหญ่หุนนางช่วยเหลืออุปถัมเหมือนชีวิตเราเนี่ยจะเหมือนหมอนเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันจะไม่มีใครมาหนุนหลังเราเขาเรียกว่าทําคนคนไม่ขึ้นเช่วคนไม่ได้พูดถ้ามีใต้จักรแสสายมีใต้จังแรแ ถ้าเป็นฝฟแดงก็ดีแต่ถ้าเป็นฝ่ายดำก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนมีแต่เรื่องจุกจีเข้ามาในชีวิตเปรียบเสมือนเราอาบน้ําแต่เราไม่ทาโคลนกลิ่นอาบก,ก็ต้องมีใช่ไหมคะก็เหมือนเรามีฝ่ายแล้วเราไม่เอาออกก็มีแต่เรื่องวุ่นวายมีแต่เรื่องจุกจิบเข้ามาในชีวิตเหมือนเป็นที่สามแท่นั่นเองนะแล้วก็ถ้ามีฝ่ายตรงกลางดีไหมเป็นฝ่ายวาสนาเขาเรียกว่าไม่มี มีอันจะกินนั่นเองแต่ถ้าเรามีตรงนี้ถ้าพี่น้องเรามาขอความช่วยเหลือบุญที่เราจะต้องทำก็คืออย่าบน่นอย่าว่ากินดีช่วยเขาผลลัพธ์มันจะเกิดต่อฝ่ายวัชนาจะทํางานทานันทีหรือว่าบอกเงินบอดทองนั่นเองไม่กินอยากได้อะไรเราก็ได้คือตรงนั้นไม่ไหลต่อไฟไม่ไหม้ถ้ามีฝ่ายตรงที่รักฝ่ายตรงที่รักโบรณโบราณก็กล่าวไว้อยู่แล้วไม่จัดเป็นก็จากตาย มีฝ่ายตรงขี่รับอย่าควเจ้าออกนะคะไม่งั้นมันจะร้อนเรื่องการงานที่อยู่อาศัยความรัาครอบครัควเราอย่ารอให้มีรูปหนึ่งรูปสองหรือเราเราอย่ารอให้ครบกันแล้วสามปีสี่ปีตอนนี้มันก็ยังหวานชื่นอยู่แต่วันหนึ่งปั๊บถึงเวลามันเคลียร์มันก็ต้องเคลียร์และสุดท้ายอย่าเรียกตัวเองว่าทำไมกูอกหักแล้วกูอกหักอีกดังนั้นไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ฝ่ายตรงที่รับโบราณโบราณกล่าวไว้ว่าไม่จากเป็นก็จานตายดังนั้นถ้ามีฝ่ายตรงที่รับเนี่ยคว้เอาออกเร็ววันนะคะ แล้วมันจะได้เป็นโมนดีกับตัวเราและไยตรงตรงตรงขาเนี่ยตรงไหนดีมั่งตรงเข่าเนี่ยไม่ดีเป็นใยรุ่มรุ่มดอนด,อน,ดอนนะคะแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้ามีตรงเนี้ยคือเป็นไยเรียงลูกย้านะคะก็ควรเอาออกไม่งั้นเราเดินทางไปไหนเมื่อวีก็ไม่เป็นที่เปิดทางให้เราแต่ถ้าส่วนที่ไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นขาลงมาตรงเนี้ย คือเป็นฝ่ายดีถ้ามีฝ่ายตรงนี้ก็คือเดินทางไปไหนแม่กณรณีทฏ์ก็ทิเปเดิทาให้ถ้าเป็นฝ่ายตรงต้นขาก็เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายประดกถึงแม้ชีวิตเราตอนนี้อาจจะยังไม่มีแต่กายชีวิตของเราบ้านเป็นของเรารถเป็นของเราหรือมีสมบัติเป็นของตัวเองเป็นชื่อของเรานั่นเองและก็ถ้ามีฝ่ายตรงฝ่ามือ,อนะคะถ้าฝ่ายแดงคือดีถ้าฝ่ายดำนี่ไม่ดีเลยเขาเรียกว่าเก็บเงินทอไม่อยู่เงนินล่วไหลได้มาร้อนออกได้มาร้อนออกถ้าบางคนยังไม่เชื่ออย่ารอ ให้เก็บหอมบำริดไว้เป็นก้อนเป็นก้างแต่พอมันออกปั๊บมันจะออกไปเป็นก้อนเลยซึ่งมันก็จะเข้ามาแล้วก็ยากแล้วก็ลําบากดังนั้นเวลามีไฝตรงฝ่ามือควรจะมีไฝแดงไม่ควรมีไฝดําถ้ามีไยแดงก็ควรจะออกให้เร็ววันถ้ามีไฝตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นไยดีั้งแต่ตรงนี้คือดีหมดเลยนะคะตรงนี้ดีหมดเลยตรงนี้ดีหมดเลยแต่ถ้าขึ้นมาตรงนี้คือเป็นไยอาอพาธเป็นไยไม่ดีค่ะ ันนี้ก็คือสรุปเรื่องไฟถ้าคนไหนได้ได้ฟังยูทูบนี้ถ้าสนใจก็มาที่ซอยบางหลังนึงนะคะป้าอ,อ้นก็จะร่วมชี้แนะทางยูทูบแค่นี้ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาที่0895115656คุณป้าอ,อ้นรับจี้ไฟ